สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา ที่นี่เราจะพาคุณไปรู้จักกับเทคโนโลยีทางทหารที่ทันสมัยที่สุดจากทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธรุ่นล่าสุด เครื่องบินรบยุคใหม่ หรือระบบป้องกันภัยที่ล้ำหน้า ถ้าคุณคือคนหนึ่งที่ชอบเรื่องราวแบบนี้ กดติดตามช่องไว้ได้เลยครับ แล้วคุณจะไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของโลกอาวุธยุทโธปกรณ์ วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหนึ่งในขีปนาวุธที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในยุโรปตอนนี้ นั่นก็คือ SCALP-EG รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งถือเป็นเวอร์ชันอัปเกรดใหม่ล่าสุดจากขีปนาวุธล่องหนระยะไกลของฝรั่งเศสที่ใช้งานมานานหลายปีแล้ว SCALP-EG หรือที่รู้จักกันอีกชื่อว่า Storm Shadow ในเวอร์ชันอังกฤษ เป็นขีปนาวุธโจมตีพื้นดินที่พัฒนาโดยบริษัท MBDA ของยุโรป ขีปนาวุธชนิดนี้ถูกออกแบบมาเพื่อติดตั้งกับเครื่องบินรบ เช่น Dassault Rafale Mirage สองพัน และ Eurofighter Typhoon โดยจุดเด่นคือสามารถยิงจากระยะไกลมากกว่า สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และพุ่งเข้าสู่เป้าหมายได้แม่นยำอย่างเหลือเชื่อ แต่เวอร์ชันใหม่ปี สองพันยี่สิบหก นี้มีการพัฒนาแบบก้าวกระโดดในหลายด้าน ทั้งระยะยิงที่เพิ่มขึ้นเทคโนโลยีล่องหนที่ดีขึ้น และระบบนำทางที่แม่นยำยิ่งกว่าเดิม ระบบนำวิถีของ SCALP-EG สองพันยี่สิบหก ใช้การผสมผสานระหว่าง ไอ เอ็น เอส Inertial Navigation System จี พี เอส และระบบอ้างอิงภาพถ่ายหรือ TERCOM ซึ่งสามารถตรวจจับภูมิประเทศและเปรียบเทียบกับข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียม ทำให้สามารถเล็งเป้าหมายที่ซ่อนอยู่หรือเป้าหมายที่มีการเคลื่อนไหวได้อย่างแม่นยำ แม้ในสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวย หัวรบของ SCALP-EG สองพันยี่สิบหก เป็นแบบ BROACH Warhead ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อเจาะเกราะก่อนระเบิดด้านใน โดยเหมาะสำหรับโจมตีบังเกอร์หรือศูนย์บัญชาการที่มีการป้องกันอย่างแน่นหนา และยังสามารถทำลายโครงสร้างขนาดใหญ่ เช่นโรงไฟฟ้าสนามบินหรือฐานทัพได้อย่างรุนแรง ในด้านการออกแบบลำตัว SCALP-EG สองพันยี่สิบหก มีการปรับปรุงวัสดุผิวภายนอกให้ดูดกลืนคลื่นเรดาร์ได้ดีขึ้น พร้อมโครงสร้างที่รองรับการล่องหนมากขึ้น ทำให้เรดาร์ศัตรูตรวจจับได้ยากมากขึ้นกว่าเดิม อีกหนึ่งความน่าสนใจคือ SCALP-EG สองพันยี่สิบหก ยังได้รับการออกแบบให้สามารถยิงจากระบบอากาศยานไร้คนขับ ยู ซี เอ วี ได้ในอนาคตซึ่งถือเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับสงครามยุคใหม่ที่ใช้โดรนติดอาวุธอย่างแพร่หลาย และแน่นอนว่าเทคโนโลยีล้ำขนาดนี้ ราคาก็ไม่ธรรมดาเช่นกันราคาต่อหนึ่งลูกของ SCALP-EG รุ่นปกติอยู่ที่ประมาณ แปดแสนห้าหมื่น ถึง หนึ่งจุดสอง ล้านยูโร หรือราวๆ สามสิบห้าถึงสี่สิบเจ็ด ล้านบาทไทยขึ้นอยู่กับสัญญาการจัดซื้อของแต่ละประเทศ แต่สำหรับเวอร์ชั่นใหม่ปี สองพันยี่สิบหก ที่มีการปรับปรุงเทคโนโลยีและเพิ่มความสามารถในการโจมตี คาดว่าราคาต่อหน่วยอาจขยับขึ้นไปถึง หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดเจ็ด ล้านยูโรต่อลูก หรือประมาณ หกสิบถึงหกสิบเจ็ด ล้านบาทไทยเลยทีเดียว ประเทศที่ใช้ SCALP-EG หรือ Storm Shadow อย่างแพร่หลายได้แก่ฝรั่งเศส สหราชอาณาจักรอิตาลี และล่าสุดยูเครนที่ได้รับการสนับสนุนจากชาติตะวันตกในสงครามกับรัสเซีย โดยมีรายงานว่า SCALP-EG สามารถสร้างความเสียหายอย่างมีนัยสำคัญต่อเป้าหมายสำคัญของรัสเซียในแนวหน้า จุดเด่นที่ทำให้ขีปนาวุธนี้เป็นที่ยอมรับคือ ความแม่นยำความสามารถในการทะลุทะลวงเป้าหมายที่ป้องกันแน่นหนา และการล่องหนจากระบบตรวจจับแบบดั้งเดิม ซึ่งทำให้ศัตรูตอบโต้ได้ยาก อย่างไรก็ตามแม้จะทรงพลังแต่ SCALP-EG ก็ยังมีข้อจำกัดอยู่บ้างเช่นความเร็วที่ยังไม่ใช่ระดับไฮเปอร์โซนิกและจำนวนการผลิตที่ยังจำกัดในบางประเทศ แต่ในเวอร์ชัน สองพันยี่สิบหก นี้ MBDA พยายามพัฒนาเวอร์ชันใหม่ให้มีความเร็วปลายทางสูงขึ้น ลดโอกาสถูกสกัดกลางอากาศ และยังสามารถยิงจากเครื่องบินในระดับความสูงต่ำเพื่อหลบเลี่ยงการตรวจจับได้ดียิ่งขึ้น สรุปคือ SCALP-EG สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่การอัปเกรดธรรมดาแต่มันคือการยกระดับขีปนาวุธร่อนเข้าสู่ยุคใหม่ ที่พร้อมเผชิญกับสงครามรูปแบบใหม่ที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูง และทำให้ประเทศผู้ใช้งานมีอำนาจในการโจมตีเชิงกลยุทธ์ที่มากขึ้น หากคุณเป็นคนหนึ่งที่สนใจเรื่องเทคโนโลยีทางทหารแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพราะเรายังมีเรื่องราวน่าสนใจอีกมากมายรอคุณอยู่ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ